หลังจากที่เราสัมภาษณ์นายอาร์มกันไปแล้วคลิปที่แล้ว นายอาร์มยังอยู่กับผมต่อวันนี้จนทั้งวันน่ะจนถึงมืดมืดหรือเปล่า
เหมือน
มืดใช่ไหม <laughs> มืดมืดอันนี้เสียงแบบเต็มใจไปเลย
<laughs> ได้เลย
<laughs> ไหนไหนอาร์มก็มาแล้วฮะ ตัวจี๊ดแห่งวงการไอทีมาอยู่ที่นี่แล้ว ผมกำลังมองหา โน้ตบุ๊กเอาไว้ตัดต่อนอกสถานที่เดี๋ยวจะให้นายอาร์มเนี่ย ไปเลือกโน้ตบุ๊กให้ผม วันนี้เราจะไป Micro Center กัน
โอเค
อันนี้อะไรโมเดลสาม
โมเดลสามครับ long range ครับ
Long Range เอ้า อะไรวะ
นี่นี่นี่อย่างงี้อย่างงี้
อ๋อ
อ่าเอาใหม่พี่
ไอ้ก็โมเดล X พี่มันเปิดเลยอ๋อคนละแบบกันไม่เหมือนกันอ๋อ
อ่าคนละแบบคนละแบบอ่าคนละแบบ
นี่แค่โอ้
อ่ะนิ้วนิ้วโป้งจิ้มแล้ว
นิ้วโป้งจิ้ม
แล้วมือดันดึงอ่า
อ๋อ อุตา Micro Center
สามจุดแปดไมล์ถูกไหม
สามจุดแปด ไมล์ ใช่ครับปื๊ดนี่ไอ้คันนี้ตอนที่ซื้อมาเนี่ย autopilot มันมากับรถหรือว่าเราต้อง add
Add ครับพี่
add ใช่ไหม
อ่า
เท่าไหร่ห้าพันปะ
ตอนนั้นตอนผมซื้อก็เจ็ดพันละ
เจ็ดพันแล้วเหรอ
อืมพี่
เฮ้ยไม่ประตูไม่เปิดวะ เฮ้ยประตูไม่เปิดว่ะทำไงวะ
เราโดนขังเหรอหรือว่าต้องต้อง
ประตูเสียแน่เลย
ต้องไปอีกประตูหนึ่งที่
ไปไปออกทางนู้นแล้วกันไปออกทางนู้นถอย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 อ๋อ
โอเค
เพื่อนบ้านเขาบอกว่าประตูใช้ไม่ได้ อ๋อ จะเห็นหรอ จะสังเกตเห็นนี่ ขับไป ชนแมลงมาเยอะแยะไปหมด เต็มเลย
เขาเรียกผมอาร์มร้อยศพ คือโอ้โหนะเราขับข้ามรัฐมาเนาะมันก็ค่อยๆสะสมขึ้นมาเรื่อยๆทีละจุดสองจุดสามจุดถึงบ้านโอ้โห
เต็มไปหมดเลยตอนนี้
แล้วแถวบ้านเพื่อนอยู่ไกลมากไม่มีที่ล้างรถ
อืม
ก็เนี่ยครับพี่เรียวความเรียว
ใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าไม่รีบล้างมันจะติดนานเลยนะ ล้างออกยากมาก แล้วปกติล้างเทสลานี้
ผมล้างมือแบบถังน้ำแบบทะนุถนอมอย่างดีอย่างน้อยสามปีแรกผมตั้งปณิธานไว้ว่าผมจะล้างเอง
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้ทริปนี้เป็นแบบทริปที่แบบใช้ไกลครั้งแรกผมคิดว่าน่าจะอาจจะไปเข้า
อืม
auto แหละแต่ว่าอาจจะเป็นแบบ touchless ที่เขาใช้น้ำฉีดเฉยๆอะไรเงี้ย
อืม มันบอกลักษณะรถละเอียดดีนะ
อ่าเดี๋ยวผมเล่าให้ดู
แจ๋วว่ะ
นะเราจะเห็นนะว่าทั้งแบบ intersection
อืม
อ่าก็เห็นหมด
ไอรุ่น สองพันสิบเจ็ด โมเดล X ที่พี่ขับมันจะบอกแค่นิดเดียวนี่บอกยันรถ
อ่า อ่า
รถบรรทุก เฮ้ย มันบอกลักษณะรถเป็น เอส ยู วีเป็นอะไร
อ่า
ละเอียดเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ต่างจากของพี่ลิบลับเลยอ่ะ อย่างคันของพี่เนี่ย เวลาไปชาร์จที่ Supercharge ตามจุดเนี่ยยังยังเติมฟรีอยู่ เพราะเขาบอกว่ารถถ้าซื้อก่อนปี สองพันสิบเจ็ด
ฟรีตลอดชีพ
จะฟรีตลอดชีพใช่ไหมของอาร์มฟรีป่ะ
อ่า เออมันไม่ฟรีแล้วตอนผมซื้อแต่ว่ามันเป็นโปรโมชั่นเขาแบบว่าอยากจะทำยอด quarter นั้นพอดีเขาก็เลยแบบว่าถ้าเกิดว่าคุณออกรถก่อนวันนี้นะคุณเอา Supercharger ไปเลยฟรีหนึ่งปีอ่า
อืม
ผมก็ออกรถก่อนก็ได้โปรนี้มาตอนนี้ปีครึ่งแล้วผมยังฟรีอยู่เลยผมก็เลยไม่พูดอะไร
อืม
<laughs> โอเค มันจะเก็บตังค์ตอนไหนก็ไม่รู้เนาะ
แล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราชาร์จเนี่ย มันมันมันแพงไหมค่าบริการเท่าไหร่ถ้าเราต้องเสีย
ประมาณเจ็ดเหรียญแบบต่อแบบจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเจ็ดเหรียญแล้วก็แบบยี่สิบมันก็ไม่เกินเนี่ยพี่ไม่เกินแปดเหรียญคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้กะว่าจะเอารวยอ่ะหมายถึงแบบค่าชาร์จอ่ะเขาแค่อยากจะให้คนใช้รถมันสะดวกขึ้นอะไรเงี้ย
อืม เพราะพี่บางทีพี่เห็นในจอจอมือไอเนี่ย เวลาเรา
อืม
search หา Supercharge
อืม
มันจะบอกค่าบริการไปเลยว่านาทีละหนึ่งเหรียญ
อ่าอันนั้นอันนั้นคือ idle fee ก็คือถ้าเกิดว่าคุณชาร์จเสร็จแล้วคุณยังไม่ออกอ่ะคุณจะเสียตังค์นึกออกไหมผมพวกจอดแช่
อ๋อ
อ่าเพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปถึงที่ชาร์จปั๊บแล้วมันมีคนชาร์จอยู่เต็มหมดแล้วเนี่ยคือมันมันจะรู้สึกเซ็งมาก
อืม
อ่าเพราะว่ามันจะต้องกว่าคันนั้นจะชาร์จเสร็จปุ๊บกว่าเราจะเข้าอะไรเงี้ยเขาก็เลยมีค่าปรับว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ออกอ่ะคุณเสียตังค์นะแต่เขาก็ไม่ได้ปรับแบบแพงอะไรแต่ว่าให้รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วต้องออกอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม สรุปแล้วก็ถูกกว่าน้ำมันเยอะมาก
โอ้
มาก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 เลย
ครับ
ห่างหายกันไปนานกับน้ำดื่มหยวนครับ อร่อยหวานชื่นใจ หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ Lotus Express เหมือนกันนะครับ ตามต่างจังหวัดไม่มีในเซเว่นก็ไปดูที่ Lotus นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Express หรือสาขาใหญ่ก็ได้นะ ตอนนี้มีปัญหาคือผมลืมเอาหน้ากากมา หวังว่าที่ Micro Center เขาจะมีหน้ากากให้นะ เพราะว่าหลาย ๆ ที่เขาก็จะมีมีหน้ากากเตรียมให้สำหรับคนที่แบบลืมเอาหน้ากากมานะ เดี๋ยวให้นายอาร์มเข้าไปดูก่อน ตกลงเขามีหน้ากากใช่ปะได้หน้ากากแล้วครับ อาร์มแนะนำแบบไหนครับ จะเป็นเป็นโน้ตบุ๊กของ Microsoft หรือว่าของ Apple เลย
ก็คือถ้าเกิดว่าดูจากงบประมาณที่จีโร่แล้วเนี่ยนะครับมันซื้อได้ทุกอย่าง แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากตัดต่อนอกสถานที่ตอนเนี้ยคือผมเชียร์แอปเอ่อ Apple เอ็ม วัน อยู่แล้ว ก็คือเป็น MacBook Pro ที่ใช้ชิป เอ็ม วัน render เร็ว แล้วก็บางคือพกพาง่าย ผมว่าน่าจะคุ้มที่สุดละเพียงแต่ว่าตอนนี้คือพี่ใช้ Windows อยู่ใช่ไหมอาจจะถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น
อ่า
Mac เนี่ยอาจจะต้องปรับตัวนิดหน่อย แต่ผมว่ายังไงก็คุ้ม
เหรอ
อืม
ถ้างั้นจัดเลยดิ
ไป
MacBook Pro ชิป เอ็ม วัน
อืมไปเดี๋ยวหาก่อนอุ้ยผมลืมมือถือไว้ในรถเดี๋ยว
เอ้า
<laughs> เดี๋ยวผมไปเอาก่อนพี่
โอเค เราเจอ Mac MacBook Pro เป็นชิปตัวใหม่อะ M เอ็ม วันใช่ไหมฮะ
เอ็มวัน
เอ็ม วัน นะฮะ ตัวนี้คือดีแน่นอน เรื่องปัญหาปัญหาเรื่องความร้อนล่ะ
confirm
เวลา render มันจะร้อนนะ
โอ้ ไม่ไม่มีตอนนี้ไม่มีบอกเลย มันร้อนน้อยกว่าตัวที่ใช้ชิป Intel หรือ เอ เอ็ม ดี แบบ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 มันมีพัดลมแต่พัดลมไม่ต้องเปิดอ่ะมันร้อนขนาดที่พัดลมไม่ต้องดังอ่ะ
เหรอ
อืม
นายอาร์ม confirm เลยใช่ไหม
เฮ้ยผม confirm
โอ้ยดูมั่นใจมากเลยนะ
ถ้าใช้ไม่ดีนะพี่ เอามาคืน
โอ้นึกโอ้นึกว่าจะแบบยอดนงยอดหน้าอะไรไม่มี
จริงเหรอจริง <laughs>
<laughs> เรามีนี่ เอามารีวิวแล้วเนี่ย
รีวิวแล้วผมรีวิวแล้วตัวหนึ่งใช้ดีมากคือผมไม่ใช่แค่ตัดต่อวิดีโอผมเล่นเกมไปด้วยตัดต่อวิดีโอไปด้วยมันยังไหวเลย
ในเครื่องนี้เนี่ยนะ
ในเครื่องเออเครื่องใช่แต่เป็นเครื่องเออเครื่องนี้เลยเพราะว่าตัวนี้คือแรมแปดใช่ไหมตัวที่ผมรีวิวแรมแปดกิกะไบต์แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่จะติดจะตัดคลิป
เอาเหรอ
โฟร์ เค อะไรเงี้ยก็แนะนำเป็นสิบหกนะพนักงานเขากำลังไปดูอยู่ว่ามันมีไหม
สรุปเขาเขาไม่มีของที่นี่ใช่ไหม
ก็คือเขาบอกว่าเขามีแต่ตัวแปดกิกแรมแปดกิกตัวตัวแรมสิบหกกิกก็ต้องสั่งแล้วสั่งรอสองสามสัปดาห์เราก็เลยคิดว่าเราจะไปดูที่อื่นกันก่อนแต่ว่าเมื่อกี้นี้เขาแนะนำเป็นตัวสิบหกนิ้วมาเป็นตัว ไอ ไนน์ มั้งเราก็ราคามันพอๆกันอะไรเงี้ยแต่ผมไม่เอาเพราะว่าเราต้องการ เอ็ม วัน ครับ
เอ็ม วัน ยังไง confirm เอ็ม วันต้องดีกว่าอยู่แล้ว
อืมอืมใช่นี่ก็พาพี่จีโร่มาดูตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาแบบตัดต่อวิดีโอแบบว่าแรงๆเนี่ยก็ต้องเป็นพวก gaming โน้ตบุ๊กแบบนี้ราคาพอๆกันแต่ว่าดูความหนักคือมันมันอาจจะได้สิบห้านิ้วก็จริงแต่มันหนักมากแล้วมันพกพาไม่ค่อยสะดวกอืมผมก็เลยแนะนำเป็นตัวนั้นดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งว่าจะมีให้เราไหม
มีหลายคนถามผมเข้ามานะฮะบอกว่าพี่การ์ดจอที่อเมริกาขาดตลาดหรือเปล่านะครับ ก็เออมาดูกันว่าขาดหรือไม่ขาดอาร์มครับว่าไงฮะ
มันก็อย่างที่เห็นก็คือไม่มีอะไรเหลือเลยก็คือทั้ง จี พี ยู ซี พี ยู เนี่ยโหหายากมากตอนนี้ซิลิคอนมันขาดตลาดเนาะ
เกลี้ยงเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมทำไมต้องเป็นเฉพาะแบบว่าการ์ดจอช่วงนี้มันถึงได้ขาดตลาด
อันดับแรกเลยก็คือคริปโตเคอเรนซีเอาซื้อการ์ดจอไปขุดเหรียญดิจิตอลกันเยอะก็คือมาเหมาไปเลยสิบยี่สิบตัวแล้วก็อันดับที่สองก็คือสงครามการค้ากับจีนครับทำให้จีนไม่ส่งออกซิลิคอนให้ให้กับผู้ผลิตการ์ดจอก็เลยทำให้เรามีซิลิคอนขาดขาดตลาดเกิดขึ้น ซี พี ยู โดนก่อน ซี พี ยู ก็เดี๋ยวตามมา เดี๋ยวมือถือเราก็โดน
เอาจริงดิ
อืมใช่
ไม่วันนี้ตำรวจเยอะจัง
<laughs>
สนใจทำคลิปเทสลาหนีตำรวจไหม
ไม่ <laughs>
<laughs> สำหรับ อาร์ม เนี่ย เจ้าโมเดลสามคันเนี้ย ช่วงล่างรู้สึกเป็นไงบ้าง
แข็ง
<laughs>
<laughs> ไม่คือมันมันผมอะตอนที่ผมรีวิวคันในคลิปผมก็บอกว่าเออช่วงล่างมันแข็งเพราะคุณรับรู้ทุกอย่างจริงๆ แต่ก็มีคอมเมนต์คนที่เขารู้เรื่องรถเข้ามาบอกว่าเอ้ยบางทีมันออกแบบมาเป็นสปอร์ตแล้วมันต้องการให้แบบ low ซี จี มันก็เลยเป็นข้อ trade off นะ เป็นข้อที่แบบว่าอ่ะต้องยอมหน่อย
อืม
ถ้าเอา ซี จี ต่ำต้องแข็งนิดนึง แต่ว่ามันเกาะถนนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ารถมันเตี้ยลงมาหน่อยเพื่อเกาะถนนมันก็จะแลกมาด้วยความกระด้างนิดนึง
อืมอืมอืม
เทสลาเขาแนะนำให้เติมลมยางกันประมาณนี้ทุกคันเหรอฮะ
แล้วแต่ยางอะครับอย่างของผมมันได้ถึงห้าสิบอะที่ผมเติมเยอะปกติสี่สิบอะครับแต่ว่าพออยู่เมืองหนาวอะเวลาหนาวอะลมยางมันหาย
อื
<laughs> ผมก็จะเติมเผื่อๆไว้แล้วอันนี้ก็พอดีมันร้อนขึ้นมามันก็ก็ก็ยังอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ย
ม อืมอืมอืม อืม ใช่ใช่สรุปแล้วเรามาที่ Best Buy ก็ไม่ต่างอะไรจาก Micro Center เลยก็คือต้องรอจนถึงสิ้นเดือนกว่าจะมีของนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็น custom ด้วย
เขาขายรุ่นแปดกิกเป็นมาตรฐานถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดเป็นสิบหกกิกก็คือต้องสั่ง
อืม
custom ก็จะต้องรอหน่อยก็คือรอทุกที่เลยไปซื้อที่ Apple Store ก็ต้องรอ
อืม ซื้อที่ Apple Store ก็ต้องรอที่ไหนก็ต้องรอจนถึงสิ้นเดือน
อืม
ถ้างั้นเดี๋ยวสั่งในออนไลน์ดีกว่าผมว่านะ ผมจะสั่งในออนไลน์กับ Apple Store เลย พอดีรู้จักพี่คนนึงเขาทำงานอยู่ในนั้น ได้ส่วนลดด้วย ตอนนี้เราอยู่ตรงซุ้มเพห้า
ได้แต่มองไม่มีของ
อามียัง
ไม่มี
คิดจะซื้อไหม
คิดว่าตอนแรกคิดว่าจะซื้อแต่รอนานจนไม่อยากซื้อแล้วเดี๋ยวรอโปรเลย
รอโปรเลย หมายถึงเหมือนเหมือนเพย์สี่โปรอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่รอรอรุ่นต่อไปเลย
อ๋อ รอรุ่นต่อไปเลย มันปล่อยมาเรื่อยๆ แต่ว่าปล่อยมาแป๊บเดียวมันก็หมดอะ ต้องคอยเช็คเว็บไซต์ดู แล้วช่วงนี้ยังยังเล่นเกมอยู่ป่ะครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับทำแต่คลิป
ถ้าเราจะคลิป
<laughs> แต่ว่าผมมีสวิตแล้วก็แบบผมเพิ่งแฟนผมเพิ่งซื้อสวิตก็เลยจะแบบหาเกมเล่นด้วยกันอยู่อะไรเงี้ย
อืม Nintendo Switch
อืม
อ่ามาดูกันโมเดลสาม Feeling จะต่างจากโมเดล X หรือเปล่า ผมชอบ Feeling คันนี้มากกว่านะ คืออาจจะเป็นคนชอบรถเล็กๆ แล้วก็ชอบขับรถแนวแนวสปอร์ต คันนี้มันก็เลยโอเคกับผมมากกว่าโมเดล X ที่เคยรีวิวไปเฮ้ย ไปแบบหลังติดเบาะ ไม่กล้าเหยียบเยอะไง รถยังติดอยู่ข้างหน้า ไม่แต่วันนี้ตำรวจเยอะจริงด้วย <laughs> มันมีรางรู้สึกไม่ค่อยดี แต่ถ้าเกิดแบบอยากจะรู้ว่าระหว่าง เอส สองพัน กับคันนี้คันไหนเร็วกว่า ผมตอบได้เลยว่าคันนี้เร็วกว่า มันแน่ละ เอส สองพัน มันลดตั้งแต่ปีไหนแล้ว ถ้าถ้าเทียบแรงม้าคันนี้ก็น่าจะแรงม้าเยอะกว่า เอส สองพัน ด้วยนะ ชอบจริงๆก็คือนี่แหละ ไอ้ที่บอกเซ็นเซอร์บอกรถอุ้ยเนี่ยเนี่ยพอรถมามันวิ่ง real time มากแล้วมันบอกหมดเลยนะเป็นรถลักษณะอะไรเนี่ย แจ๋วมากเลย ข้างหน้าเป็นรถเล็กก็จะเป็นลักษณะนี้เป็น เอส ยู วี ก็แบบนั้นอะไรเงี้ย คือมันแบบเจ๋งอ่ะอันเนี้ย แล้วมีบอกไฟเขียวด้วย
<laughs>
เออ ตอนแรกแดงอยู่แต่ตอนหลังเขียวมันก็ขึ้นเขียวให้แบบ real time จริงๆ สุดยอด ซึ่งปี สองพันสิบเจ็ด Model X มันยังไม่เป็นอย่างนั้นนะ
ผมรู้สึกว่าโคตรเอ๊ะเอ๊ะ
เออ
เอ๊ะ
เราเบรกแล้วนะ อยู่ตั้งไกลเตือนซะละ
เออ <laughs> ผมบอกแล้วว่ามันมันจะช็อกนิดนึงคือแบบว่าบางทีมันไม่มีอะไรหรอกแต่มันเป็นคนแบบขี้ระแวงอะไรเงี้ยก็จะเตือนนิดหน่อยแต่เมื่อกี้ผมกำลังจะบอกว่าตอนผมเข้าขับรถเข้ามาเท็กซัสเอ่อครั้งแรกเนี่ยก็คือไม่กี่วันก่อนเนี่ยผมคิดว่ารัฐนี้เป็นรัฐคนเถื่อนเพราะว่าเขาขับรถกันเถื่อนมากเออทีนี้พี่ไม่มีคอมเมนต์หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าพี่อยู่มานานเหลือเกิน
ข้อที่ต่างจากคนแคลิฟอร์เนียหรือต่างรัฐมาเจอที่เท็กซัสจะรู้สึกว่าคนที่นี่ขับรถเร็ว
เร็วมาก
เพราะคือเราเรามี land เยอะไง พื้นที่เราเยอะ ถนนเราว่างแล้วรถไม่ค่อยติดอ่ะ <laughs> มันก็ขับเร็วแล้วรถกระบะใหญ่จะเยอะ
โอ้โหเจอแบบบางบางบ้านมีสองคันบางพี่คันแบบใหญ่แบบมันไม่ใช่ใหญ่แบบธรรมดานะไม่ใช่เหมือนวีโก้ว่าเราเป็นวีโก้แล้วกินสเตียรอยด์เข้าไปอีกมันบวมออกข้างอีกโหแล้วขับกันเร็วโอเคเขาไม่บีบแต่แหละแต่เขาแซงเราแบบยับเลย
หลายๆคนคงเห็นนายอาร์มเนี่ยขับแต่เทสลา เดี๋ยวผมจะลองให้นายอาร์มขับ เอส สองพัน ดู
เฮ้ยให้ขับด้วยเหรอ
เออ เอาแล้ว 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 เอาสตาร์ทเลยครับ
ใช่เหรอเฮ้ยสตาร์ทรถผมลืมไปแล้ว
โอ้โหใช่สิ ใช่สิ เทสลา นี่
โอ้พี่
เอาเลยครับ
เป็นครั้งแรกในรถเปิดประทุนครับ
เอาเป็นครั้งแรกในรถแบบประทุน
ไม่ไม่เคยไม่เคยนั่งรถเปิดประทุนมาก่อน
อ๋อเหรอ
เออ
เพราะอย่างนี้ต้องพาไปซิ่งสักรอบนะฮะ
<laughs> อากาศแบบนี้ด้วยโอ้ดีมากเลยแต่ผมไม่กล้าขับผมกลัวทับกลัวทับทำของพี่เขาพัง
ใช่ ช่วงล่างเหมือนรถเหมือนรถอาร์มไหม
เหมือนไหมเออก็ได้อยู่นะพี่นะเรียกได้ว่าแต่ผมว่าของผมแข็งกว่าเอาจริงๆเออผมว่าของผมแข็งกว่าเอ้ยเฮ้ยของก็แรงของก็แรงเฮ้ยของก็แรงเว้ย
<laughs> ยังแข็งกว่าอีกเหรอ
<laughs> เอ้ย โอเค
<laughs> ประมาณนี้
เออ อันนี้พี่ top speed เคยขับเท่าไหร่แล้วแบบเปิดประทุนเปิดประทุนเปิดประทุนนี่เท่าไหร่ เปิดนี่มันต้องขับประมาณแปดสิบ ไม่เกินนี้ไหม
จะก็เปิดเปิดประทุนก็เคยขับถึงประมาณร้อยยี่
<laughs>
ถนนแบบแถวแบบนอกเมืองเม็กซิโกอะไรเงี้ย
อ่า
ขับได้ประมาณร้อยยี่สิบกว่าไมล์แต่ว่า
อ๋อ
top speed คันนี้เขาเคลมไว้ ประมาณร้อยห้าสิบห้าไมล์
อ่า อย่างถ้าเกิดดูในกระดาษของผมก็จะเป็นร้อยสี่สิบ ก็คือ top speed ไม่สู้
อ่า
อ่า
ถ้างั้นคันคันนี้ก็จะจะชนะปลายเทสลา
อ่า
ใช้เวลาหน่อย แต่มาแน่นอน อันนี้เรามาร้าน รูบี้รูดี้ <laughs> จะไปรูบี้แล้ว <laughs> รูดี้ฮะ มากินสเต็ก นายอาร์มบอกว่าอยากมากสเต็กของเท็กซัส Make it three
Three?
Yeah
Yeah, so three half more?
three half.
So, okay. Brisket one chopped.
Open the door, John.
Half? Yeah, regular jalapeno.
Regular, not spicy, right?
Mm-hmm. Yeah, no spicy, yeah. Half reg.
รัฐที่เราอยู่มีร้านนี้ป่ะ
ไม่มี
อ๋อไม่มี อันนี้คือของเท็กซัสแท้ <laughs> ผมก็ไม่ค่อย ผมก็ไม่ใช่สายสเต็กสักเท่าไหร่ ผมสายเบอร์เกอร์
อ๋อ
แต่แต่แต่รัฐอื่นเขาก็มีสเต็กให้กินใช่ไหม
ก็มีอะพี่แต่ว่าของเนี้ยคือทีเด็ดคือที่สุดของที่สุดที่ผมเคยทานมา
อืม
คือร้านนี้
ต้องร้านนี้แสดงว่า
<laughs>
เคยมาเท็กซัสก่อนหน้านี้ป่ะ
ครั้งสองครั้งครับพี่เขาพามากิน
ครั้งสองครั้งอ๋อ แล้วติดใจ
ใช่
ออเดอร์ทุกอย่างที่เราสั่งไปเนี่ยเขาจะมาชั่งให้เราดูสดๆ ต่อหน้านะครับ ว่าน้ำหนักเท่านี้เท่านี้เท่านี้ เสร็จแล้วก็รอจ่ายทีเดียว ไม่ใช่ว่าสั่งสั่งเสร็จแล้วจ่ายตังค์แล้วไปนั่งหรือว่ารอออเดอร์เรียกออเดอร์นะไม่ใช่นะ
Yeah, let's just do half. That's the other half. Does that look okay? I need a half. Other half. Does that look okay?
เอาไปเลยหนึ่งออเดอร์
นี่ครับ
ครึ่งพาว
brisket ครับ นุ่มมาก
เห็นแบบว่างองแงตั้งแต่เรานัดกันแล้ว ว่ามาฮิวสตันอยากกิน brisket
คือถ้าเท็กซัส in general ครับเพราะว่าเมืองผมแบบหาหา brisket อร่อยอร่อยยากมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงจริงจริง
โอ้โห
ผมเลยแบบว่ากินทุกวันก็ได้ครับ
โอ้โห อันนี้คือ moment ที่มีความสุขที่สุดของนายอาร์ม
คุณดูคุณดูคุณดูหยิบขึ้นมาแล้วมันแบบหลุดออกจากกันอย่างเงี้ยคุณว่ามันนุ่มขนาดไหนอะ โอ้โห้
โอ
โอ้โห
ย เห็นแล้วน้ำลายไหลอ่ะ
ผมเนี่ย ฝันถึง moment นี้มานานแล้ว นุ่มมาก
นุ่มเนาะ
แบบละลายในปากอะครับ ผมว่าของขึ้นชื่อรัฐนี้แหละมันต้องอันนี้แหละ
ผมเห็นเขานั่งกินไปส่ายหัวไปส่ายหัวนี่คือ enjoy enjoy มาก
มันที่สุดแล้วที่สุดแล้วของผมแล้ว
อิ่มอิ่มไหม
อิ่มครับ
อิ่มอร่อยเดี๋ยวจากตรงนี้ก็ ใกล้จะออกนอกเมืองแล้วคงจะกลับออสตินก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วจะกลับไปมินนิโซตาวันไหนเนี่ย
วันศุกร์ครับ
ศุกร์ที่จะถึงนี้
ศุกร์ที่จะถึงนี้ถึงวันเสาร์
อ่ะกลัวจะง่วงไม่ใช่อะไรหรอกเอาไปกาแฟโตเกียวบิว
โอ้โห
อันนี้เป็นกาแฟดำแบบกินง่ายๆ
โอ้โห
คอกาแฟไม่ใช่เหรอ
ใช่เลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
คืนนี้ขับรถไม่หลับแน่นอน
<laughs> ตื่นเย็นพรุ่งนี้
<laughs>
<laughs> ของเขาดีดจริงเฮ้ย้พี่โดนมาแล้ว
โอ ใช่เหรอ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองเลย
และนี่ก็คือ lifestyle ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราในอเมริกาวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ นายอาร์มไปเลือกคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยแล้วตกลงผมสั่งออนไลน์นะฮะเดี๋ยวได้เมื่อไหร่รู้กัน โชคดีโชคดีนายอาร์ม
นี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ host ผมขอบคุณมากที่พามากินข้าวนะครับพี่
<laughs> ไม่เป็นไรครับยินดีครับ
ยังไงเดี๋ยวคุยกันแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าผมมาแน่
โอเคครับมาแล้วอย่าลืม SpaceX
จะไปเล็กโอเคเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน
โอเค
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนนะโดนแมลงเหมือนกันใช่ไหมคะโดนแมลงใช่ไหมคะ
คิดถึงนะตัวเอง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ช่องจีโร่ชานด้วยนะคะ